สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะ Isuzu D-Max นะคะ คันข้างหน้าเรานี้เลยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 2.5 SLX นะคะ Super Titanium นะคะ เป็นรถปี 2011 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc คันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจหรือมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เราเริ่มกันจากไฟคู่หน้านะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อ TE 37นะคะ ขอบ 18 เป็นล้อแม็กแต่งหล่อๆแบบนี้เลย จับคู่กับยางนะคะ ดอกลึกๆใช้งานได้อีกยาวๆเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงิน ติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ D-Max เนี่ยก็คือว่าเป็นรถที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทนมากๆนะคะ แล้วก็ยอดขายไม่เคยตกเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านในกันดีกว่า เรามาชมในส่วนของด้านในนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ วิทยุเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำ รถปี 11 นะคะ แต่ดูสภาพเบาะคือไม่แตกไม่เยินนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก ไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ สวยมากๆนะคะ สวยกริบเลยนะ ตัวรถคันนี้ ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวบีพาชมห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,500 ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะคะ รอยสีที่มาร์กจุดเป็นรอย QC ต่างๆนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุด เพจตัวรถนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ คันหน้าเดิมๆ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย สติกเกอร์นะคะที่มาจากโรงงานนะคะ ต่างๆอยู่ครบทุกจุด ฉนวนกันร้อนไม่ขาดไม่เยิน สนใจคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาได้เลย ชอบคันนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลย มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ทักมาคุยกันได้เลย ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ 2.5 SLX นะคะ เป็นรุ่น Super Titanium นะคะ รถเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท รถปี 2011 เลขไมล์ 130,000 กิโลเมตร นะคะ ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้านะคะที่ กังวลว่าจะออกรถไม่ได้นะคะ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดก่อนได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ทักเข้ามาคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ